เรามาดูสาวน้อยทองเติมของเราค่ะ แอบมากินไผ่คนเดียว มันอร่อยมากมายใช่ไหมลูก หืม นี่ค่ะทองเติม ทองเติมกินไผ่คนเดียว เสียงกินเสียงดังเลยลูก หืม กินเสียงดังเลย อู้ อู้ ดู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  ตัวยืดตัวยาวค่ะ เด็กน้อย กินสองต้นนั้นไม่พอ กินต้นนี้ต่อ ไผ่ก็กำลังอ่อนน่ากินค่ะ เพราะว่าเขาจะต้นไม่ใหญ่มันก็เลยอ่อน เด็กๆกินมีความสุขมากมาย ไม่เห็นแม่กิ่งเห็นลูกๆกินแล้วเหมือนกับเขาบำบัด เขาบำบัดเข้าไปในตัว เขาเวลาเขากินเขาก็จะมี มีอ้วกออกมา ต้นเป็นต้นไผ่อะไรเงี้ยค่ะ ก็น่าจะช่วยเขาได้เรื่อง เรื่องบำบัดโรคภัยของเขา ให้ดูความน่ารักของแม่ลูกเขาค่ะ เขาเล่นกันหยอกๆกัน ดูแม่ทองมา แม่ทองมารักๆหยอกๆกับลูก ส่วนคนอื่นก็ขอกิน ขอกิน พี่ทองแท้ของเรามีคอมีเป็นแผลค่ะ น่าจะโดนทองหยิบกัด น่าจะโดนน้องกัดท่าทาง เพราะว่าตอนนี้ทองหยิบจะไม่ถูกกับแม่กำไลทองแล้วก็ทองแท้ค่ะ เมื่อกี้เกือบมีปะทะก็เลยต้องเอาพี่ทองหยิบเข้ากรงไปค่ะ เข้ากรงไป ส่วนกลุ่มนี้ มานั่งมานอนเรียงรายรอ อุ้ย ตัวยืดตัวยาว พี่ทองมีของเรา ค่ะเด็กๆ คงนึกว่าแม่จะเอาอาหารให้กินค่ะ ยังนะลูก ยังไม่กิน ยังไม่กิน ไปนอนกันต่อป่ะ ไปนอนกันต่อแม่เข้ามา ในบ้านเฉยๆ นะ ยังไม่ถึงเวลากินนะลูก ต้องกินให้เป็นเวลา กินอาหารให้เป็นเวลานะลูกนะ ให้แม่ทำงานเสร็จก่อน แม่เข้ามาในบ้านเฉยๆก็ต้องเนี่ยค่ะ อยู่ที่ไหนก็พากันลุกตามมา ลุกตามแม่มา แล้วก็ตื่นมากินไผ่กัน แล้วถ้าแม่ออกไปเด็กๆก็จะนอนต่อค่ะ ก็จะพากันแยกย้ายกันนอนต่อ จะเป็นอย่างเงี้ยเด็กๆบ้านเรา